สามีนา Channel โอ้โห แมวจ้อย ดูสิ วันนี้ โอ้โห หิมะตกด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
ตายแล้ว เออ เดี๋ยววันนี้จะพาแมวจ้อยไปเปลี่ยนสีรถกันนะ ไป อยากได้รถสีแดงอ่ะ ไปกันเลย เออ มันต้องเลี้ยวซ้ายหรือเปล่า
อืมต้องเลี้ยวซ้าย
จอดรอไฟแดงแป๊บนึงนะ ไปเลย เออ มีนาจำได้ว่ามันอยู่ตรงแยกตรงเนี้ยนะ แล้วก็
ตรง ตรงไปตรงไปตรงไปแล้วก็นี่ไงร้านข้าวตอกร้านข้าวเกาะ
อ๋อ แมวจ้อยจำได้เหรอ
เลี้ยวเลี้ยว
แป๊บนึงนะ ไฟแดง
เลี้ยวเลี้ยว
โอ้ย แมวจ้อยใจเย็นๆสิ
นี่ไงร้านเปลี่ยนสีรถ
อ่า ใช่แล้ว ใช่แล้ว โอ้โห เข้าไปเลยจ้า
หิมะตกเลย
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเปลี่ยนสีรถค่ะ อยากได้สีแดงอะค่ะช่าง อืม ได้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อี นี่เรียบร้อยครับ ขอบคุณนะคะ ไป แมวจ้อยขอบคุณเขายัง
ขอบคุณเขาแล้ว
ไปเลยจ้า เอา
นี่จ้า
เดี๋ยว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  ถอย เอา เอาไปไป อืม แต่ว่ารถคันนี้มัน มันแบบว่าขับยากมากเลยนะ อืม เดี๋ยวเราไปดูรถคันใหม่กันไหม เนี่ยโชว์รูมมันอยู่ตรงนั้นอะแมวจ้อย เอ๊ะ อืม อืม มา ไปกันแมวจ้อยไป ทำไมเดินช้าจังเลยอะ สวัสดีค่ะ พอดีจะมาซื้อรถอะค่ะ
รบกวนลูกค้าขึ้นไปเซ็นเอกสารข้างบนนะครับ
โอเคขอบคุณนะคะ ไป เดี๋ยวขึ้นไปเซ็นเอกสารข้างบนก่อนเดี๋ยวจะเอารถไปแหละ สวัสดีค่ะ สนใจรถนะคะ อ่า ชำระเงินได้เลยนะคะ นี่ค่ะบัตรเครดิตและบัตรประชาชน เรียบร้อยนะคะ อ๋อ แมวจ้อยเพิ่งมาเหรอเนี่ย เออ เอาคันไหนดีอ่ะ แมวจ้อยช่วยเลือกหน่อยสิ เอาคันสีแดงไหม อืม คันนี้ก็สวยนะ สีน้ำเงิน ไม่เข้ากับชุดเลย หรือว่า เอ้ย คันนี้ โอ้โห แต่ว่ามันไม่ชอบข้างหลังอ่ะ ไปไปไป อืม มีนาว่ามีนาเอาสีแดงดีกว่านะแมวจ้อย มีนาเลือกนานมากเลยอ่ะ เออก็ต้องเลือกนานแหละแมวจ้อยเพราะว่าอืมมันต้องดีที่สุดอะนะ ไปไป เออแมวจ้อย เนี่ย โชว์รูมรถเนี้ย มันติดกับคฤหาสน์ยากุซ่าเลยนะ มีนาว่าเราไปดูกันไหม มันจะดีเหรอมีนา ดีดิ ไปเลย ดูทางเข้าเขาดิ หรูมากเลยนะแมวจ้อย อืม แล้วมีนาไม่กลัวเหรอ กลัวดิ อืม แล้วจะไปทำไมอะแมวจ้อยก็กลัวเหมือนกัน โอ้ย โอ้ย โอ้โหมีนาขับดีที่ไหนดี นี่มีนาก็ขับดีแล้วเนี่ย อืม นี่แหละ ทางเข้า ว้าย หึแมวจ้อยดูดีที่นี่สวยมากเลยอะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือน ให้ช่อง visameenaChannel ด้วยนะคะ